ตอบคอมเมนต์สำหรับท่านนี้นะคะที่ถามมาว่าอยากรู้ค่ะว่ามีเบาหวานขึ้นจอประสาทตา แล้วตอนนี้ เขามีเบาหวานขึ้นจอประสาทตาการมองเห็นแย่ลงแล้ว อันนี้ต้องบอกเลยว่าเข้าใจความรู้สึกของคนไข้ท่านนี้มากๆเลยค่ะ ที่มีภาวะเบาหวานขึ้นจอประสาทตา แล้วทำให้มีอาการตามัวการมองเห็นแย่ลงสาเหตุของการเกิดโรคเบาหวานขึ้นจอประสาทตามาจากเรื่องเดียวค่ะ ก็คือเรื่องของค่าระดับน้ำตาลที่สูงขึ้นมากกว่าคนปกตินั่นเองนะคะ โดยที่คุณหมอเวลาคุณหมอจะเจาะเลือดเนี่ยคุณหมอจะเจาะสองค่านะคะ ค่าแรกก็คือ เอฟ บี เอส ก็คือค่าระดับน้ำตาลปลายนิ้วนั่นเองนะคะ ค่าที่สองก็คือค่าน้ำตาลสะสมหรือ เอช บี เอส เอ วัน ซี ซึ่งตัวนี้เขาจะเจาะปีละหนึ่งครั้งนะคะ ตามเกณฑ์มาตรฐาน เพราะว่าค่านี้จะเป็นค่าที่บ่งชี้ว่าคนคนนั้นจะมีภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานหรือเปล่า ภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานก็จะมีดังต่อไปนี้คือโรคเบาหวานขึ้นตา โรคที่ชาปลายมือปลายเท้า บางคนต้องตัดเท้าตัดแขนตัดเท้าอย่างเงี้ยค่ะ หรือโรคไต ซึ่งสามโรคนี้จะเป็นโรคที่โดดเด่นมาก แต่นอกจากนั้นคนที่มีเบาหวานก็อาจจะทำให้เกิดโรคความดัน แล้วก็โรคหัวใจได้อีก สิบสาม โรคด้วยกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากรู้คอมเมนต์มาว่าอยากรู้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของเบาหวานที่สูงอยู่ แล้วก็คุณหมออาจจะนัดเลเซอร์ หรือว่าอาจจะนัดติดตามอาการซ้ำเนี่ยรู้สึกกังวลเครียด ถ้ายังไงจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วก็มาคุยกันนะคะ เพราะว่ารายละเอียดของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย เราจะมาดูเรื่องของพฤติกรรมการดูแลสุขภาพตัวเอง ตั้งแต่ตื่นนอนเลยค่ะ ว่าคุณกินอะไรเข้าไป แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ จะบอกว่าสภาวะจิตใจก็มีผลต่อระดับน้ำตาลของคุณด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดเซฟไว้นะคะ เดี๋ยวคลิปจะเลื่อนผ่านไปก่อน และถ้าเกิดใครมีข้อสงสัย อยากจะทักมาถามส่วนตัวจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วมาคุยกันนะคะ เรื่องของเบาหวานขึ้นตาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆเลยค่ะ